ไม่ใช่เสียขาดแค่ ปาด เสียเมีย เฮ็ดงานบ้านหัวมาจากร้อยเอ็ดครับผม มื้อนี้เพิ่นสิผัดกะเพรา ให้ ที่รักเพิ่น แม่ครัว เสื้อขาดครับผมเอ้ยพี่น้อง พี่น้องท่านใด มีเสียไม่ไม่ มีเสียเก่าๆที่ บ่ใส่แล้วก็ ฝากมาให้ในเด้อ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่าเนาะ บ่แม่นบ่แม่นบ่ต้องฝากมาให้เด้อพี่น้องบ่เล่น <laughs> อ่ะ กะเพราหยังเนี่ย
หมูสับจ้ะ
อุ้ยกะเพราหมูสับพริกแห้งครับผม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งท่าดีๆกัน
อืม
ปืด โอ้
มาเข้าไปเข้าไป
เข้าไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
เร็วเร็ว
เร็วๆนานพอบอกแล้วเร็วๆนาน
เร็วเร็ว
เร็วออกมาทำไมปิดปิดประตูด้วย โอ้ นี่นี่มาโชว์รองเท้า ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ลูกสาวมาโชว์รองเท้าโอ้ยดีคือที่ตน สำลักเลย อืม ใส่บักทั่วพร้อม กะเพราหมูสับครับผม แค่ว่าเก็บกะเพราบ้านๆมาจาก ที่เขาเจ้าไปลามห้วยไปเนาะ โอ้ดูดูกระปุก ดูกระปุกน้ำมันหอยก็แล้วกันเพราะว่า เราใช้เป็นอันนั้นนะ ถ้าใช้เป็นขวด เพราะว่าเราหมักของด้วยเนาะพี่น้องเนาะหมักของขายด้วย ทำของขายด้วย โอ้โห อันนี้ผัดให้ผัวกินนะครับ ของอาจจะไม่ครบเท่าไหร่ ตะหน่อยมักพริกแห้ง ขนาดไม่ว่ายังไง ใบกะเพราเนี่ย กะเพราแบบ ที่ตายแรงเนี่ย มันหอมดีกะเพราปลา ปลาแค่ว่าเอิญ ใบยังกับเนี่ย
ใบอีตูไทย
ใบอีตูไทย หอมมากๆครับผม นี่กับข้าวง่ายๆนี่ได้แล้วโอ้โห ไปกูดแล้วตอนนี้ก็
มันบ่ได้อุ่นอุ่นแตะมื้อเช้านี่
ต้ม ครับผมไม่เป็นไร โอเค bye bye แม่